สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการบทวิจารณ์ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์นะครับ ในครั้งนี้ก็จะขอนำบทวิจารณ์ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เก่าพอสมควรนะครับ ภาพยนตร์นี้เนี่ยก็พูดถึงการรบบนฟากฟ้านะครับโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีชื่อว่า เมมฟิสเบล ซึ่งออกฉายใน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับในเมืองไทยเราก็ฉายในปีถัดมาคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับภายใต้ชื่อไทยว่าป้อมบินเย้ยฟ้าครับ ก่อนอื่นเราก็มาสปอยเนื้อหาของหนังเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ในฤดูร้อนปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ได้เกิดสงครามรุนแรงขึ้นเหนือท้องฟ้าของยุโรป ทุกๆวันมีทหารอากาศหนุ่มๆหลายร้อยคนต้องเสียชีวิตขณะนำเครื่องบินไปทิ้งระเบิดลึกเข้าไปในดินแดนของข้าศึก มีผู้รอดชีวิตกลับมาเพียงไม่กี่ราย เปิดเรื่องด้วยบรรดาลูกเรือของเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สิบเจ็ด ที่มีชื่อว่าสาวงามจากเมมฟิสหรือว่าเมมฟิสเบล แห่งกองพันที่แปดของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ประกอบด้วยลูกเรือดังนี้วอชฮูเกแซ ซึ่งมีอายุน้อยที่สุดในบรรดาหกคนเขาทำงานกับครอบครัวมาก่อนจะมาเป็นทหาร ชอบเขียนจดหมายถึงบ้านทุกสัปดาห์ ชื่อเล่นคือเวอร์จิน แจ็คบ็อกซี่ จากทางใต้ของชิคาโก เข้าโรงเรียนดัดสันดานมาแล้วหลายแห่ง ยูจีนแบล็กเวย์ อายุ สิบเก้า ปีจากคลีฟแลนด์ หนุ่มผู้เคร่งศาสนา ซึ่งไม่น่ามาร่วมทีมนี้ได้ และก็มีความกระตือรือร้น ริชาร์ด รัสเกลมัว อายุ สิบเก้า ปี สูง เก้า ฟุต สี่ นิ้ว หนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ มีกิตติศัพท์ในเรื่องผู้หญิงตามที่พวกเขาคุยเอาไว้ เคลย์บัสบี้ พ่อของเขาต้องเสียฟาร์มไปเพราะเล่นไพ่ และเขาเองก็เคยไปเล่นเปียโนในซ่องโสเภณี แดนนี่ เดลี่ เด็กหนุ่มเชื้อสายไอริช นักเรียนเกรด เอ และเป็นบรรณาธิการของหนังสือโรงเรียน เขาสมัครเป็นทหารในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่เรียนจบ ในวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บรรดาลูกเรือของเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ที่ชื่อเมมฟิสเบล ก็กำลังเล่นอเมริกันฟุตบอลอยู่ในสนาม แล้วก็มีเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ที่เดินทางกลับจากภารกิจ เพื่อร่อนลงในสนามบินที่ฐานทัพอังกฤษได้ ยี่สิบ ลำจาก ยี่สิบเอ็ด ลำที่ออกเดินทาง ซึ่งลูกเรือจากเครื่องเมมฟิสเบลต่างก็พูดคุยและพนันกันถึงการรอดกลับมาครบทุกเครื่อง แต่แล้วเครื่องบินลำสุดท้ายก็ลงจอดอย่างฉุกเฉิน เพราะล้อที่ปีกซ้ายไม่กางออก และเครื่องยนต์ก็ติดไฟมาด้วย ลูกเรือพยายามรีบออกมาเมื่อเครื่องลงจอดเสร็จ แต่ก็เกิดระเบิดขึ้นมาทันที จนเครื่องบินพังพินาศไปทั้งลำ รวมทั้งชีวิตของลูกเรือด้วย และก่อนถึงภารกิจการทิ้งระเบิดของเครื่องบินเมมฟิสเบล ผู้การเดนิสเดียบอน กัปตันเครื่องบินเมมฟิสเบลก็ได้ให้สัมภาษณ์กับบรูซเดริงเจอร์ นายทหารแผนกประชาสัมพันธ์ของกองทัพ โดยบอกว่าชื่อเครื่องบินลำนี้ได้มาจากชื่อของสาวงามเมืองเมมฟิส ซึ่งเขาได้พบโดยบังเอิญขณะไปทำงานด้วยความประทับใจ นักบินผู้ช่วยชื่อว่าลุคซินแคลร์ ซึ่งเคยทำงานเป็น lifeguard วาลโคลอฟสกี้ อดีตนักศึกษาวิทยาลัยแพทย์ชั้นปีที่สี่ แต่มันทำหน้าที่ตำแหน่งผู้ควบคุมการทิ้งระเบิด ฟิลโลเวนทาล พลนำทางผู้โชกโชน ประสบการณ์ในการทำหน้าที่นำทางเครื่องบินทิ้งระเบิดมาแล้ว ยี่สิบสี่ ครั้ง และอีกครั้งก็จะได้รับการปลดประจำการกลับบ้านได้แล้ว ทั้งหมดนี้คือทีมของเมมฟิสเบลที่ได้เป็นวีรบุรุษที่มีชื่อเสียง เพื่อจะเป็นผู้โปรโมทเพื่อให้ประชาชนร่วมกันซื้อพันธบัตรสงครามมากขึ้น หลังจากเสร็จภารกิจนี้และรอดกลับมาได้ ซึ่งมีเพียงลุคเท่านั้นที่ลิงโลดใจเป็นที่สุด ที่ค่ายพักแรมในยามค่ำทีมเด็กหนุ่มกำลังสนทนาถึงเรื่องต่างๆ รวมทั้งการเล่นไพ่รับจดหมาย และสัมภาระจากทางบ้าน รวมทั้งภารกิจที่ต้องปฏิบัติกับเครื่องบินเมมฟิสเบลในวันต่อไป และค่ำวันต่อมาก็มีงานเลี้ยงรับขวัญบรรดานักบินและลูกเรือที่รอดกลับมาจากภารกิจอย่างชื่นมื่น และกำลังใจกับทีมทิ้งระเบิดที่กำลังจะไปทำภารกิจครั้งถัดไป และเดนิสจึงออกไปที่เครื่องบินและบอกกล่าวขอการคุ้มครองและความปลอดภัยในการทำภารกิจครั้งสุดท้ายของเขาและทีมแต่ว่ากลับมีวัชพาแฟนมานั่งจูจีอยู่ในเครื่องซึ่งได้เห็นและได้ยินโดยตลอด และในท้ายงานเลี้ยงนั้นบรูซก็ได้ขึ้นไปบนเวทีและกล่าวแสดงความยินดีกับลูกเรือของเครื่องบินเมมฟิสเบลทั้งสิบนาย เมื่อเสร็จสิ้นครบภารกิจครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วก็จะได้ปลดประจำการซึ่งการพูดไปก่อนนี้เป็นเป็นลางไม่ดีบรรยากาศจึงเงียบงันไปในที่สุดแต่ว่าได้อาศัยเคลช่วยอาสามาร้องเพลงเพื่อแก้ไขสถานการณ์นั้นยังสนุกสนานลงได้แต่สุดท้าย นักบินฟิลกลับเดินมาคร่ำครวญด้วยความหวาดกลัวและความไม่อยากตาย เช้าวันรุ่งขึ้น ทีมกัปตันและนักบินจึงถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากที่นอนเพื่อไปทำภารกิจอันสำคัญยกเว้นฟิลที่ไปนอนแฮงอยู่ภายนอกจนกลับมาพร่ำเพ้อเหมือนว่าตนเองจะต้องตายในภารกิจนี้เพราะว่าได้ใช้โชคหมดไปแล้วแต่ก็ได้อาศัยวาลช่วยปลอบประโลมและแก้ไขอาการให้ หลังจากเสร็จอาหารมื้อเช้าแล้วผบ.กองพันและฝ่ายเสนาธิการก็มาบรรยายว่าเป้าหมายของการทิ้งระเบิดในครั้งนี้ก็คือ โรงงานที่ประกอบเครื่องบินฟลุกซีบาวเวอร์ที่เมืองเบรเมนซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเยอรมันและเป็นที่แน่นอนว่าจะต้องเจอกับการต่อต้านจากข้าศึกอย่างแข็งขันทุกๆคนจึงหวาดวิตกเป็นอย่างยิ่งแต่ภารกิจก็ยังต้องดำเนินต่อไป และแล้ว การบรรทุกระเบิดและบรรจุอาวุธตลอดจนการตรวจสอบระบบต่างๆในเครื่องบินก็ได้ดำเนินการโดยช่างเทคนิคของกองทัพอากาศอย่างแข็งขันและบรรดากัปตันนักบินลูกเรือฝ่ายต่างๆก็ได้เข้าไปประจำหน้าที่บนเครื่องบินทุกลำรวมทั้งเมมฟิสเบลด้วยโดยที่แดนนี่เดลี่ทำหน้าที่ควบคุมวิทยุการสื่อสารวอชฮูเกสแซทำหน้าที่พลปืนป้อมบนของเครื่องและวิศวกรการบินริชาร์ดรัสเกลมัวทำหน้าที่พลปืนป้อมด้านล่างของเครื่องยูจีนแบล็กเวย์ทำหน้าที่พลปืนด้านขวาของเครื่องแจ็คบ็อกซี่ทำหน้าที่พลปืนด้านซ้ายของเครื่องและเคลบัสบี้ทำหน้าที่พลปืนส่วนหางของเครื่อง แต่แล้วก็มีคำสั่งด่วนมายังฝูงบินให้เลื่อนปฏิบัติการออกไปก่อนเพราะมีเมฆปกคลุมเหนือน่านฟ้าเป้าหมาย ซึ่งได้สร้างความหัวเสียแก่นักบินและก็ลูกเรือเป็นอย่างยิ่งทุกคนจึงต้องลงจากเครื่องมานั่งรอคำสั่งภารกิจใหม่กัน และเพื่อนๆก็เห็นว่าแดนนี่กำลังแต่งกลอน กัปตันจึงมีคำสั่งให้แดนนี่อ่านบทกลอนนั้นซึ่งช่วยทำทุกคนในทีมสงบลงได้มาก และแล้วก็มีคำสั่งให้เริ่มภารกิจอีกครั้ง เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าฝูงใหญ่ในภารกิจนี้ การเดินทางก็เป็นไปอย่างราบรื่น แต่ก็หวุดหวิดเกิดอุบัติเหตุในช่วงที่เครื่องบินมุดเข้าสู่กลุ่มเมฆแล้วพ้นออกมาซึ่งเป็นระยะประชิดจนเครื่องบินเกือบจะชนกัน และแล้วเมื่อเครื่องบินไต่ระดับถึงระดับที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ฟุต กัปตันจึงใส่ทุกคนสวมหน้ากากออกซิเจนจากระบบอินเตอร์คอมภายในเครื่องบิน และจากนั้นอุณหภูมิก็ลดลงถึงลบสามสิบองศา ซึ่งทุกคนจะต้องใส่ถุงมือในการทำงานและไม่หยิบจับสิ่งใดด้วยมือเปล่า มีการทดสอบปืนกลและทักทายกันระหว่างเครื่องเมมฟิสเบลกับเครื่องลำอื่นๆ และเหล่าลูกเรือต่างก็พูดคุยกันถึงงานหรือสิ่งที่จะทำในอนาคต หลังจากปลดประจำการแล้ว และแล้วฝูงบินทิ้งระเบิด ก็ได้พบกับข้าศึก ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ เอ็ม อี หนึ่งศูนย์เก้า ออกมาหยุดยั้งฝูงบินฝูงนี้ แล้วจึงเกิดการพันตูขึ้นกลางอากาศ เครื่องเมมฟิสเบลโดยแจ็คบ็อกซี่สามารถสอยเครื่องบินข้าศึกตกได้หนึ่งเครื่อง แต่แล้วเครื่องวินดี้ซิตี้ก็ถูกยิงเข้าที่เครื่องยนต์จนขัดข้อง แล้วตกลงสู่พื้น แต่ก็เกิดการระเบิดเป็นจุนกลางอากาศต่อหน้าลูกเรือเมมฟิสเบล ซึ่งสร้างความตระหนกตกใจแก่ทุกคนเป็นอย่างมาก และเมื่อเครื่องบินขับไล่ถอนตัวไปแล้ว ตอนนี้ทุกคนต่างก็เดินทางกันต่อด้วยความเครียดจากการสูญเสียเพื่อนร่วมฝูงไป แต่ว่ารัสเก้าได้ช่วยเล่าเรื่องตลกร้ายให้ทุกคนฟัง ซึ่งก็ช่วยคลายเครียดลงไปได้ แล้วก็มีฝูงบินขับไล่ของเยอรมันอีกฝูงหนึ่งบินมาอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วยูจีนก็พบว่าเหรียญห้อยคอที่นำโชคหล่นหายไป จึงมัวแต่สาละวนกับการหาเหรียญจากกองปลอกกระสุนที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น เมื่อแจ็คพบเหรียญนั้นแล้วก็หยิบขึ้นมา ซึ่งยูจีนกำลังจะขอบใจเพราะคิดว่าจะคืนเหรียญให้เขา แต่แจ็คกลับโยนทิ้งออกไปทางหน้าต่าง เพื่อเป็นการเอาคืนที่ยูจีนเอากระดาษเขียนข้อความล้อเลียนมาแปะหลังเขาก่อนหน้านี้ จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกันระหว่างพลปืนทั้งสอง จนแดนนี่ต้องเข้ามาห้ามศึก แล้วก็มอบหนังยางนำโชคให้แก่ยูจีนแทน ที่ฐานบัญชาการ บรูซกำลังจัดเตรียมห้องโถงกลาง ให้เป็นห้องจัดเลี้ยงต้อนรับฝูงบินกลับ โดยที่ผบ.กองพันเครก ไม่ทราบเรื่อง แล้วพอเขาทราบแล้วก็เลยสั่งยุติการจัดงาน แล้วจึงเกิดการทุ่มเถียงกัน แล้วผบ.เครกจึงสั่งให้บรูซนั่งอ่านจดหมายของเหล่าญาติทหารที่ตายไปเพื่อจะได้เข้าใจความรู้สึกของการสูญเสีย ตัดกลับมาที่ฝูงบินทิ้งระเบิด ซึ่งก็ต้องเผชิญหน้ากับเครื่องบินของข้าศึกอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงเกิดศึกเวหาอีกรอบหนึ่ง แต่แล้วเครื่องบินขับไล่ข้าศึกได้ยิงใส่หัวเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ชื่อซีครับ จนหัวกระจกแตกออกมา และนักบินกระเด็นออกมาโดยที่ไม่ได้สวมร่มชูชีพ แล้วเครื่องซีครับจึงค่อยร่วงลงไปต่อหน้าต่อตาของฝูงบิน และก็ลูกเรือในเมมฟิสเบลและเครื่องลำอื่นๆทุกคน แล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเมมฟิสเบลที่จะนำฝูงบินไปทิ้งระเบิด ซึ่งเราจะถึงที่หมายในอีกสามนาทีครึ่ง แล้วก็มีเครื่องบินขับไล่อีกลำหนึ่งบินโฉบมาด้านล่างของเครื่องเมมฟิสเบล แต่แล้วปืนกลในป้อมปืนล่างกลับขัดลำและใช้การไม่ได้ในทีแรก แต่แล้วก็ใช้การได้ทันเวลาจนสอยเครื่องข้าศึกร่วงไปอีก แล้วเครื่องบินข้าศึกก็โฉบเข้ามาทางด้านซ้าย แล้วกราดยิงถูกแจ็คได้รับบาดเจ็บ ยูจีนจึงรีบเข้าปฐมพยาบาลแล้วเพราะว่าแจ็คได้แผลถลอกนิดหน่อยเท่านั้น เพราะว่าโดนฮาร์โมนิก้าของแจ็คแทน แล้วแจ็คก็หยิบเหรียญนำโชคของยูจีนที่แอบอยู่ในกระเป๋าเสื้อออกมาคืนเพื่อเป็นการขอบคุณยูจีน และแล้ว เมื่อเหลือเวลาอีกสามนาทีก็จะถึงเป้าหมายเครื่องเมมฟิสเบลและฝูงบินต่างก็เจอกับแฟลชหรือว่าปืนต่อสู้อากาศยานที่ยิงขึ้นมาเป็นกลุ่มเพื่อใส่ฝูงบินให้ร่วงลงมาแล้วลูกเรือทุกคนจึงต้องใส่เสื้อกันสะเก็ดระเบิดเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่ง เครื่องบินทุกลำจะต้องบินผ่านแฟลชในระยะนี้โดยที่ไม่สามารถยกระดับเพดานการบินให้ขึ้นได้อีก เพราะไม่ให้คลาดเคลื่อนจากเป้าหมายที่จะทิ้งระเบิด แล้วกัปตันจึงเข้าสู่โหมดการบินอัตโนมัติเพื่อมอบให้วาลซึ่งทำหน้าที่ทิ้งระเบิดสามารถเล็งเป้าหมายและทิ้งระเบิดได้ แต่แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นในห้องนักบินจนเกิดเลือดแดงทะลักออกมาทั้งกัปตันลุคและแดนนี่ต่างตกใจและโวยวายกันลั่นไปหมดว่าใครได้รับบาดเจ็บแต่แล้วก็พบว่าสาเหตุนั้นเป็นเพียงแค่ขวดซุปมะเขือเทศระเบิดนั่นเอง แต่แล้วแฟลชก็ทำให้เกิดรูรั่วที่ปีกด้านซ้ายและน้ำมันเริ่มรั่วไหลออกไปกัปตันจึงสั่งให้เวิร์ช ไปเปิดปั๊มอะไหล่แต่แล้วสวิตช์ก็ไม่ทำงานเวิร์ชจึงต้องลงไปเปิดเองด้วยมือพร้อมกับลุกซึ่งทั้งสองต้องไต่ลงไปที่ช่องปล่อยระเบิดใต้ท้องเครื่องบินเพื่อเปิดปั๊มไปได้อย่างน่าหวาดเสียว อย่างไรก็ตามสภาพน่านฟ้าเหนือเป้าหมายมีเมฆปกคลุมหนาแน่นจนวาลมองไม่เห็นเป้าหมายและเมื่อใกล้เป้าหมายเข้ามาแฟลชก็ถูกยิงขึ้นมาอย่างหนาแน่นจนเครื่องสะท้านสะเทือนไปหมดกัปตันก็ยังสั่งให้วาลทิ้งระเบิดให้ตรงเป้าหมายคือโรงงานผลิตเครื่องบินให้ได้ทั้งที่วาลมองไม่เห็นเป้าหมายแต่เป้าหมายก็กำลังใกล้เข้ามาแล้วก็เกือบจะผ่านไปกัปตันจึงตัดสินใจเปลี่ยนโหมดบังคับเครื่องบินเองเพราะตั้งใจจะขับเครื่องบินวนกลับมาทิ้งระเบิดที่เป้าหมายให้ได้โดยการคัดค้านของลุกที่เห็นว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายแต่เครื่องก็ยังคงบินฝ่าดงแฟลชเข้าไปเรื่อยๆ จนลูกเรือต่างก็เครียดไปหมดแต่วาลก็ยังไม่สามารถปลดระเบิดทิ้งลงไปได้เพราะก็ยังไม่เห็นเป้าหมายที่ชัดเจน จนกระทั่งฟิลจะเข้ามาแย่งวาลกดปุ่มปลดระเบิดเพื่อให้เสร็จสิ้นภารกิจเสียทีแต่วาลก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นได้ แล้วกัปตันจึงวิทยุสั่งฝูงบินให้ยึดถือภารกิจเป็นสำคัญคือการทิ้งระเบิดโรงงานผลิตเครื่องบินโดยไม่ให้พลาดไปโดนพื้นที่และสถานที่ของพลเรือนที่อยู่โดยรอบเพื่อไม่ให้เกิดหายนะแก่ประชาชนเหล่านั้น แล้วฝูงบินทั้งหมดจึงแปรรูปขบวนกลับไปหาเป้าหมายอีกครั้ง แต่แล้วก็มีเครื่องบินขับไล่เข้ามาจู่โจมอีกรอบจนต้องพันตูกลางอากาศอีกครั้งหนึ่งแล้วปืนท้ายของเครื่องเมมฟิสเบลจึงกราดยิงจนกระสุนใกล้หมดต้องการกระสุนเพิ่มลุกจึงอาสาที่จะไปให้เคลทีแรกกัปตันสั่งห้ามแต่ก็อนุมัติในที่สุดแต่ทว่าขณะที่กำลังเปลี่ยนสายกระสุนอยู่นั้นเครื่องบินขับไล่ข้าศึกก็เข้ามาโจมตีที่ท้ายเครื่องอีกครั้งหนึ่ง และแล้วลุกจึงทำหน้าที่แทนเคลในการสาดกระสุนใส่เครื่องบินข้าศึกจนกระทั่งตกลงมาในที่สุดแต่ทว่าเครื่องบินขับไล่ลำนั้นกลับตกไปโดนกลางลำเครื่อง Mother Country ในฝูงขาดกลางลำแล้วจึงร่วงลงหม่งโลกด้วยสายตาที่ตกตะลึงพรึงเพริดของลูกเรือเมมฟิสเบลทุกคนแล้วเสียงร้องอย่างตกใจและโหยหวนด้วยความกลัวของลูกเรือในเครื่อง Mother and Country ก็ดังกึกก้องผ่านเข้าไปในวิทยุของเครื่องเมมฟิสเบล แต่ก็มีผู้เห็นคนโดดร่มออกมาได้สองคนจากเครื่อง Mother and Country แล้วฝูงบินจึงกลับมาสู่เป้าหมายอีกครั้งหนึ่งกัปตันจึงเข้าโหมดบินอัตโนมัติแล้วแต่ว่าวาลก็ยังไม่เห็นเป้าหมาย จึงยังไม่ทิ้งระเบิดจนทุกคนต่างก็เครียดไปหมดแต่แล้ววาลก็เห็นเป้าหมายในพิกัดที่จะทิ้งระเบิดได้ จึงกดปุ่มปลดระเบิดลงไปและเครื่องลำอื่นๆก็ทำตามจนเกิดเสียงระเบิดกึกก้องและพื้นที่เป้าหมายถูกระเบิดจนพินาศย่อยยับไปหมดแล้วหลังจากนั้น จึงเหลือภารกิจสุดท้ายคือเดินทางกลับ แต่แล้วเครื่องบินขับไล่ ของข้าศึกก็เข้ามาที่ด้านล่างและเกิดการกราดยิงระหว่างพลปืนล่างก็คือแรสเกลกับเครื่องบินข้าศึกจนทั้งหอและปืนล่างพังยับเยินแรสเกลต้องห้อยต่องแต่งอยู่กับเครื่องจนทั้งเวิร์ชเข้ามาช่วยให้พ้นอันตรายไปได้ แต่แล้วที่ปืนกลป้อมบนก็เกิดระเบิดขึ้นจากแฟลช แล้วโดนแดนนี่ได้รับบาดเจ็บจนสลบไปแล้วกัปตันจึงสั่งให้วาลไปช่วยดูอาการของแดนนี่เพราะเห็นว่าเรียนจบแพทย์มาแต่ว่าวาลปฏิเสธแล้วก็รับสารภาพว่าตนโกหกว่าเรียนจบแพทย์ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเข้าไปเรียนได้เพียงสองสัปดาห์เท่านั้น แต่ฟิลก็ยังบังคับให้วาลไปดูแลแดนนี่ให้ได้ แล้ววาลจึงพบว่าแดนนี่โดนสะเก็ดระเบิดจนมีแผลฉกรรจ์ที่ท้องก็จะทำการรักษาพยาบาล ขณะนั้นเครื่องบินขับไล่ฝ่ายเยอรมันยังตามมาราวีเครื่องเมมฟิสเบลอีกครั้งและยิงโดนเครื่องยนต์ที่สี่จนไฟไหม้กัปตันจึงต้องสั่งให้ปิดไฟและก็ดับเครื่องยนต์แต่เครื่องถูกกราดยิงอีกครั้งจนแผงควบคุมเสียหายทำงานไม่ได้กัปตันจึงตัดสินใจดิ่งเครื่องลงเพื่อดับเพลิงแล้วเครื่องจึงดิ่งลงด้วยความใจหายใจคว่ำของลูกเรือทุกคน แต่ก็สามารถดับไฟที่เครื่องยนต์ได้ในที่สุด แล้วจึงรักษาระดับเพดานบินเอาไว้ที่ระดับ หนึ่งหมื่น ฟุตซึ่งทุกคนไม่ต้องสวมหน้ากากออกซิเจนในการบินอีกต่อไปแต่ว่าอาการของแดนนี่ย่ำแย่จนวาลคิดว่าไม่สามารถจะทนได้จนถึงฐานบินซึ่งต้องใช้เวลาอีกเกือบสองชั่วโมงเขาจึงตัดสินใจว่าจะให้โยนแดนนี่ออกไปพร้อมกับติดร่มชูชีพเพื่อหวังให้ข้าศึกได้นำตัวเข้าไปรักษาพยาบาลได้ แต่ทุกคนต่างก็คัดค้านแต่ก็ไม่มีทางเลือกและก็กำลังจะทำตามที่วาลบอกแต่ฟิลได้ขอร้องไม่ให้วาลทำและช่วยรักษาพยาบาลแดนนี่ต่อในที่สุด ที่ฐานบัญชาการ ทุกๆคนต่างรอการกลับมาของฝูงเครื่องบินอย่างใจจดใจจ่อ และแล้วเครื่องบินแต่ละลำจึงเริ่มกลับมาถึงฐานและร่อนลงจอดทีละลำ แต่ก็ยังไม่มีลำของเมมฟิสเบลกลับมา และในขณะนี้เครื่องเมมฟิสเบลต้องบินด้วยเครื่องยนต์สองเครื่องที่เหลือ จึงต้องปลดยุทธสัมภาระต่างๆและสิ่งของทิ้งออกไปให้หมด และแดนนี่จึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นและจึงสารภาพว่าเขาไม่ได้เขียนกลอนบทนั้น แต่เป็นของวิลเลียมบัตเลอร์เยตกวีชาวไอร์แลนด์ต่างหาก แล้วก็ทำท่าเหมือนจะลาโลก แต่วาวก็ช่วยปั๊มหัวใจจนรอดในที่สุด และเมื่อใกล้ถึงฐาน กัปตันจึงสับสวิตช์กางล้อออกเพื่อลงจอด แต่ว่ากลับมีเพียงล้อทั้งปีกซ้ายเท่านั้นที่กางออกมา กัปตันจึงบอกให้เอาล้อขึ้น พอตั้งใจจะเอาท้องเครื่องบินลงจอด แต่ว่าล้อซ้ายก็ไม่ยอมยกขึ้นมาอีก กัปตันจึงสั่งให้เวิร์ชไปหมุนล้อขวาลงด้วยมือและให้ลุกคอยมองดูล้อ และทั้งเวิร์ชและแจ็คต่างก็ช่วยกันหมุนล้อข้างขวาอย่างเต็มกำลัง แต่แล้วเครื่องยนต์ตัวที่สามก็ดับลงอีก เพราะว่าน้ำมันใกล้หมดเต็มที่ กัปตันจึงต้องนำเครื่องไปถึงฐาน โดยเครื่องยนต์ที่เหลือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้น แล้วเมื่อเครื่องใกล้ถึงฐานบิน ทั้งแจ็คและเวิร์ชต่างก็ผลัดกันขันเครื่อง จนล้อขวาค่อยๆกางออกลงมาอย่างช้าๆ ท่ามกลางการเอาใจช่วยของคนที่ฐาน และแล้ว ล้อขวาก็กางออกทันเวลากับที่เครื่องเมมฟิสเบลลงจอดบนรันเวย์ในที่สุด แล้วทุกคนจึงรอดมาได้ เมื่อเครื่องเมมฟิสเบลลงจอดบนรันเวย์อย่างเรียบร้อยแล้ว นักบินผู้ช่วยลุกก็มองหน้ากัปตันอย่างขอบคุณ แล้วจึงออกจากห้องบังคับการไป ส่วนกัปตันนั้นก็เอารูปแฟนสาวสวยเบลที่ติดไว้หน้าแผงบังคับ ออกมานั่งดูด้วยความรู้สึกปลื้มใจ จากนั้นหน่วยภาคพื้นกับสื่อมวลชน จึงเข้ามาทำหน้าที่ในการลำเลียงดันนี่ผู้บาดเจ็บ และพาลูกเรือทุกคนออกจากเครื่อง ลูกเรือต่างก็ชื่นมื่นและสนุกสนานกันเต็มที่ หลังจากที่รอดชีวิตกลับมาได้จากการเสร็จสิ้นภารกิจ และแล้วกัปตันจึงหยิบแชมเปญลงมาหาลูกเรือ แล้วจึงเปิดแชมเปญฉลองความสำเร็จของลูกเรือ พร้อมทีมงานทางภาคพื้นอย่างเบิกบาน เมมฟิสเบลบินครั้งที่ ยี่สิบห้า ในภารกิจครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เครื่องบินกว่า สองแสนห้าหมื่น ลำ เข้าร่วมสงครามเหนือท้องฟ้ายุโรปตะวันตก ลูกเรือเกือบ สองแสน คนเสียชีวิต ภาพยนตร์เรื่องนี้อุทิศแด่ทหารทุกเชื้อชาติ ผู้บินและต่อสู้อย่างกล้าหาญในสงครามครั้งนี้ ครับนี่ก็เป็นการเล่าเนื้อหาหรือว่าการสปอยเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องเมมฟิสเบลป้อมบินเย้ยฟ้าในตอนแรกนี้ก่อนนะครับ ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์หรืออธิบายประเด็นเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็คุณค่าทางประวัติศาสตร์ตลอดจนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ดูในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ